สถานการณ์โควิดเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเห็นถึงการปรับตัวเพื่ออยู่รอดก่อนนะ
เพื่ออยู่รอดเลยครับผมอาๆ
อยู่รอดก่อน ต่อมาเป็นการปรับตัวเพื่อให้มันเกิดความยั่งยืนนะคุณเกียรติปีที่30เนี่ยเรามาเจอโควิดเนี่ย
อืมๆ โอ้โฮ
มันบอกเราว่าไอ้เสาเดียวมันไม่เอาไม่อยู่ละธุรกิจเนี่ยมันเหมือนกับเก้าอี้อะฮะถ้าเรายืนมีเก้าอี้ขาเดียวเนี่ยมันยืนได้แต่มันยืนได้ไม่นาน
ครับ ครับ ครับ
เหมือนเรายืนขาเดียวเนี่ยผมว่ายืนนานๆเนี่ยมันก็จะล้มนะ
มันจะล้ามันจะล้มครับ
แล้วมันล้มจริงๆถ้าเกิดเราไม่ปรับตัวเราไปมองว่าการที่จะเปิดธุรกิจร้านอาหารเนี่ยโมเดลแบบนี้ทำเฉพาะเรื่องนี้เนี่ย
อ๋อๆครับผม ครับ ครับ
มันกลับกลายเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะพอเจอการ
อืมๆๆ
เปลี่ยนแปลง
ครับ
พฤติกรรมลูกค้า เช่นคนที่เคยเป็นฐานหลัก
อืม
มาทานไม่ได้
อา
คนที่เป็นคนรุ่นใหม่เข้าไม่ถึงราคาสูง
อืมๆๆๆๆๆ
พวกนี้มันเกิดในสถานการณ์โควิดหมดเลยนะ
โอ้โฮใน2ปีนี้เลยนะครับ
เราต้องปรับแม้กระทั่งแพคเกจจิ้ง
อาๆๆ
ปรับเมนูทำยังไงให้คุณเกียรติทานที่บ้านเนี่ย
ครับผม
อร่อยเหมือนทานที่ร้านจากที่เคยไม่มีโควิดนะ
อืม ครับ
ลองเดาเราขายเดลิเวอรี่เดือนละล้าน
อาอันนี้คือปลอดโควิดก็โอ้โฮก็เดือนละล้านก็ตัวเลขสูงอยู่นะครับ
วันนี้คุณเกียรติลองเดาว่าเราขายเดือนเท่าไหร่ฮะ
น่าจะโตขึ้นเพราะว่ามันเป็น trend ที่กำลังมาผมว่าสัก3เท่าได้ไหมครับ
10 เท่า
โอ้โฮ
10ตอนนี้นี่ปรากฏว่าไอ้ปีหนึ่งอ่ะเราขาย50
ครับ
ล้านตอนนี้เราขาย600 ล้าน
โอ้โฮ 600ล้านจากดิลิเวอรีเพียวๆเลยนะครับ
โตขึ้นมามากเราต้องพยายามคิดให้เขาเนี่ยสามารถทาน ร้านอาหาร
ครับ
ทานอาหารในกลุ่มเราเนี่ยได้ทุกมื้อก่อนคุณเกียรตินะ
ทุกมื้อน่าสนใจจัง
ทุกมื้อนะทุกมื้อสมัยก่อนถ้าเราทำเฉพาะ
ครับ อาๆๆ
segment ที่เป็นอาหารญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าคนกินอาหารญี่ปุ่นเนี่ยกินไม่ได้ทุกวัน
ครับ อืม
กินไม่ได้ทุกมื้อ
ครับโอกาสสำคัญสำหรับผมนะครับ
แต่ถ้าเป็นคนไทย
ครับ
อาหารไทยเนี่ย ผมว่ากินได้ทุกวันทุกมื้อ
อาๆๆ
อย่างบางทีเราคิดไม่ออกเนี่ยกะเพราไข่เจียวกะเพราไข่ดาวเนี่ยผมว่าต้องตั้ง
<chuckles> ครับ
segment ตรงนี้ก่อนเราก็จัดกลุ่มแบบนี้คือถ้าเป็นกลุ่มล่างๆเนี่ย
ครับ
เป็นจานเดียว
อื
สั่งแล้วทานเร็วนะ
มๆๆ
จะมีพวกกลุ่มแบรนด์ไทยเขียงตำมั่วเนี่ยมันก้ำกึ่งกันเพราะว่า
ครับ อาๆๆ
เรื่องของกะเพราเรื่องของอาหารไทยเรื่องของส้มตำเนี่ย
ครับ
มันทานง่าย
บางคนกินได้3มื้อเลยนะครับวันหนึ่งครับผม
กินทุกวัน กินไม่เบื่อถ้าเกิดอาหารประเภทนี้มันรสจัดนะ
อา ครับ
แต่ถ้าเป็นกลางระดับกลางขึ้นบนเนี่ยเราจะมี on table ร้าน
อืมที่เราอยู่ตรงนี้ครับ
แบรนด์นี้แล้วก็เซนเนี่ยใน30 กว่าปีเราเปิดมาทั้งหมด44 สาขา
ครับผม
จนกระทั่ง มันครอบคลุมทั้งกรุงเทพ แล้วก็เมืองใหญ่ๆในต่างจังหวัด
อืม ครับ
ก่อนสถานการณ์โควิดเนี่ยกลุ่มลูกค้าแบรนด์เซนนะที่ทานอาหารญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นผู้สูงวัย
อืม ครับ อามีอายุหน่อยครับ
เราเคยไปดูอายุเนี่ยส่วนใหญ่เฉลี่ยคือ50ขึ้นนะ
อืมอืมๆๆอันนี้ช่วงปีไหนนะครับ
คราวนี้คุณเกียรติลองไปมองภาพโอ้ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยเพราะว่า
ข้อมูลจากช่วงปีไหน อ๋อครับผม
เนื่องจากเซนเราเน้นเด่นเรื่องญี่ปุ่นเนี่ยสุขภาพอยู่แล้วล่ะ
อ่า
ปลาดิบ
ครับ
ไม่มีพวกไอ้ของมันของทอดเนี่ยน้อยมากเพราะฉะนั้นลูกค้าที่
ครับผมอืมอืม
ทานเนี่ยเขาจะ คำนึงถึงสุขภาพ
ครับ
บังเอิญเนี่ยมันก็มาเจอโควิดเนี่ยไอ้แบรนด์พวกเนี้ย
อืมอืมอืม
พอเราจับลูกค้ากลุ่มบนน่ะคุณเกียรติลองดูว่ากลายเป็นลูกค้าที่เป็นวัยเสี่ยงซะ
ครับ อ๋ออ๋อกลายเป็นเสี่ยงโควิดเสี่ยงที่จะ
เขาไม่มาเลยฮะคุณเกียรติเขาไม่มาเลย
ต่างๆนานา โอ้โฮหายพรึบ
คราวนี้ผมปรับตัวยังไงผมต้องเปลี่ยนเมนูของเซนใน30ปี
ครับ ครับ
จากโควิดเนี่ยต้องปรับมาเป็นบุฟเฟ่
อ๋อๆๆๆบุฟเฟต์เอาใจวัยรุ่น
หัวใจวัยรุ่นเลยผมเปลี่ยนเมื่อตอนโควิดนะพอเจอโควิด
ครับผม ครับๆอา
wave หนึ่งเราปรับโมเดลเลย ถ้าไปอย่างนี้เรามองแล้ว
ครับ
ไอ้ wave ที่ตีเราเนี่ยถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยลูกค้าเราหายเลยเพราะว่าคนสูงวัยเขาห้ามไปเดินในที่ที่มันแออัด
อืมๆ
หรือในพื้นที่ศูนย์กลางตรงเลย
ซึ่งก็คือศูนย์การค้าเลย ครับหัวใจเลย
คุณเกียรติลองดูว่าถ้าเราไม่ปรับวันนั้น44สาขาวันนี้นะ
อืมๆ
อยู่ในศูนย์การค้าหมดนะ
ครับ
เราจะไม่มีลูกค้าสูงวัยเลยแล้วเป็นลูกค้าของเรา
อืม
90% ปรากฏว่าพอบุฟเฟ่เนี่ย
โอ้ ครับ
ลูกค้ากลุ่มใหม่เข้ามาอายุ
อืมๆครับ
25นะถึง 40 กินอิ่มเพราะเราได้จาก
อ๋อ
พฤติกรรมที่เห็นลูกค้ามาใช้บริการร้านอากะ
ๆครับ
ร้านอากะนี่เราเกิดมาเนี่ยเราก็เป็น
อืม
à la carte ก่อน
อ๋อๆๆครับๆๆ
เสร็จแล้วเราก็ปรับพอปรับเสร็จเอ๊ะมันได้ฐานลูกค้าใหม่เราก็เลยเปลี่ยนโมเดลของอากะเป็นบุฟเฟ่ถาวรเลย
อืม ครับ
แต่บุฟเฟ่ของเราเนี่ย คือเหมือนกับคุณเกียรติก็ไม่รู้สึกเป็นบุฟเฟ่หรอก
อืมๆ
เพราะว่าเรานั่งพอนั่งเสร็จเราก็สั่งอาหาร
ครับ
น้องๆก็จะเอาอาหารมาให้เราที่โต๊ะไม่ใช่เราเดินไปตักเหมือนโรงแรมนะ
ครับผม อืมๆๆ
มันก็เลยเข้ากับเทรนด์ที่ทำให้พฤติกรรมคนเนี่ย กำลังมุ่งไปที่คนรุ่นใหม่นะ
ครับ
ฐานลูกค้าของเซนวันนี้ก็เลยกลายเป็นลูกค้าเดียวกับอากะแต่ใน
อืมได้ acquire ตรงนั้นมาด้วย
ไอ้ควายคนนั้นแต่ว่าในร้านเราเนี่ยเราก็ยังแบ่งพื้นที่
ครับผม
ให้กับคนที่เป็นฐานลูกค้าเดิมอ
อ๋อ ครับ
ยู่ที่ประมาณ 50-50นะ
ครับ
คือพื้นที่หนึ่งเนี่ยกลายเป็นบุฟเฟ่ 50พื้นที่หนึ่งยังเป็น
อืม
à la carte อยู่
ครับ
50อันนี้คือการปรับโมเดลเพื่อจะเอา
อืมๆ
segment ใหม่เข้ามาเติมเต็ม
อืม ครับ
ในส่วนที่เราหายไปเรา positioning ตัวเองใหม่นะ
ครับ
เซนไม่ใช่ restaurant นะ
อืม
แต่เป็น food service
Food Service
อะไรที่มันเกี่ยวกับ food
ครับ
เราทำหมดเลยเราก็พยายามมองหา ไอ้การซื้อธุรกิจที่เป็นต้นน้ำอะคุณเกียรติเนื่องจากเราเป็นร้านอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปสนใจ
อืม
SME เราไม่เหมือนการคิดคนอื่นนะ
ครับ
เราไปช่วยต้นน้ำ ที่เขา supply raw mat ให้เรา วัตถุดิบให้เราแล้วเราก็ไปทำ
อืมๆ ครับ
JV นะ
อืมๆ
แล้วเอาเขาเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของเรานะเพื่อที่จะ
ครับ
secure
อา
ไอตัว raw mat เพราะ raw mat เนี่ยมันเป็นหัวใจในการทำให้อาหารอร่อย
ครับ ถ้าเขาล้มไปนี่คือเราซวยเลย
เราล้มเนี่ยผมถึงว่า SME เนี่ยมันมีความสำคัญแล้วก็ผลิตออกมาเป็นสินค้าเป็นขวด
ครับ อา ครับผม
ขายเป็นแบบสินค้าปรุงรสผมว่ากลุ่มเซนเนี่ยเรามองไปที่ Food Service
ครับ
การทำ Food Service เนี่ยมันเริ่มจากไอตัว Core Business แล้วก็แตกออกไป
อืมครับ
อย่างที่ผมว่าคือแตกแฟรนไชส์ไปในต่างจังหวัดไปในต่างประเทศผมว่าตรงนี้เราก็จะขยายได้เยอะ
อืมๆ ครับ ครับผม
เพราะการขยายแฟรนไชส์เนี่ย ต้องยอมรับมันลดการลงทุนเราเราไม่ต้องไปใส่เงินสร้างเองแต่เราจะมีรายได้อยู่3ทาง
อืมๆ ครับ อือฮึ
ค่าแรกเข้าค่ารายเดือนค่าขาย raw mat
อืม ครับ อาอ๋อเขาต้อง เราเป็นคน supply material ครับ
ตัวนี้คุณเกียรติลองมองระยะยาวดิถ้าเรายิ่งขยายเยอะนะ
อืมๆ ครับ
มัน book รายได้เต็มๆเลย
อาการันตีรายได้เลยครับ
การันตีแล้วเราผลิตอาหารเนี่ยถ้ามันเป็นผลิตอาหารที่มันสำเร็จรูปแล้วขายแฟรนไชส์ได้อย่างเงี้ยนะ
ครับ โอ้โฮ
มันคุมได้ทั้งมาตรฐานแล้วมันคุมทั้งคุณภาพใช่ไหมครับอันนี้คือพอมองเห็นแนวใช่ไหมครับถ้าเรามีสักพันสาขาอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อๆๆครับผมครับผม ครับ
เราแทบจะผลิตเพื่อส่งอย่างเดียวเลยอะนะ
อ๋อๆๆๆๆ
ก็ไม่ต่างจากชายสี่บะหมี่เกี๊ยวอะ
<laughs> อ้อเป็นโมเดลที่น่าสนใจมากครับ
พยายามทางนั้นอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มองเรื่อง
อาๆ
Food Service